เอาแล้วครับก็สวัสดีนะครับผม วันนี้มาอยู่ในช่อง BuayTV นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวรถที่ชื่อว่า ATV นะครับผม ซึ่งเป็นรถใหม่ที่แบบ สามารถหา ได้จาก <laughs> คูปองนะครับผม ลดราคาอยู่ที่ประมาณ 1,400 นะครับ 1,200 ถึง 1,500 นะครับ ประมาณนั้น แล้วแต่พ่อค้าของแต่ละคนด้วยนะครับ มาดูแบบ รอบๆก่อนแล้วกันครับ มีเบิร์ดอยู่ด้านหลัง ล้อก็ ป้ายทะเบียนอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดหลังคาครับ นี่จะอยู่ด้านหน้าอย่างนี้เลย โคตรเท่นะครับผม โอ้โหสุดยอด แบบ แล้วมาดูความเร็วกันดีกว่าครับผม ส่วนของที่ผมจะเอามาเทคความเร็วครับผมก็มีอยู่ นี่ครับ Silver Emblem บวก Boost Overdrive 10 นะครับผม แล้วก็ Red อีก 150 นะครับ ส่วนเครื่องนี้ก็จะเป็นสาย Red นะครับผม Torque 28 Red 900 Max 900 นะครับ แล้วก็ท่อ Boost Power 45 แล้วก็ Boost Overdrive 45 แล้วก็ Max 10 นะครับ ส่วนเซ็ตนี่รู้สึกว่าคันนี้ยังไม่มีนะครับ ไม่มีเซ็ตมา ทางป้ายฟิล์มผมก็จะใส่เป็นป้ายฟิล์มของคลับนะครับ แล้วก็ล้อบวก8ก็ตามนี้เลย ไปผมเราจะ test ความแรงระหว่างแบบ ตอนมี buff กับตอนไม่มีนะครับ ไปลุยกันเลย326 แล้ว boost 4ละ โอ้336ครับผม โอ้ ก็ถือว่าพอได้นะครับผมสำหรับที่ไม่มี RF นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย นี่เรามาลองมี buff กันบ้างดีกว่าครับ ไป ลุยกันเลย โอ้ก็ ถือว่าแรงพอๆกับคันอื่นๆใน Exotic นะครับผม ซึ่งคันนี้เป็นรถในตระกูล Exotic นะครับ ตระกูลในกับพวก Guardian พวกอะไรพวกนี้นั่นแหละฮะ แล้วแบบ การขับขี่นี่ถือว่าแบบเลี้ยวนี่ยากเลยนะ เลี้ยวแบบพวงมาลัยแข็งเลยครับดู โอ้ ว้าวเฟี้ยวครับเฟี้ยวดีครับผมชอบ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเทสกันนะว่าแบบ ผู้โดยสารจะนั่งด้านหลังหรือเปล่านะ ขอรับเป็นเพียงหนึ่งคนนะครับ <laughs> สรุปก็คือ ไม่มีคนแบบมาซ้อนท้ายนะผมแบบ มันอยู่ล่างรถเลยเห็นไหมครับ นี่ <laughs> ก็แปลกดีนะผม เดี๋ยวผมจะวิ่งสเตอร์มิลานสักรอบหนึ่งเพื่อเทสแบบการขับขี่หรือว่าการควบคุมอะไรนะครับผม โอเคแต่ ก็หัวไม่ปักนะครับผมหัวไม่ปักแบบค้างไปครับ ก็ดีครับถือว่าโดยรวมดีนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูพวกเซตหรือว่าอะไรในเมืองดีกว่านะครับ ถอดคุมออกก่อนนะโอเค ทางด้านของเซตนี่ไม่มีนะครับผมไม่มีแบบอะไรเลยนะครับ ก็ดูนะว่าแบบในอนาคตมันจะมีมาหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ สีพื้นที่ใช้อยู่จะเป็น normal half grey นะครับผม เรามาดูสีอื่นกันบ้างในแต่ละตำแหน่งนะครับ ว่าจะปรับได้ไหมอ๋อ ทีนี้สีช่องหนึ่งจะเป็น ทางกรอบรถนะครับผม แล้วก็สีที่2โอ้โหโชคครับผมโชคสังเกตดีๆครับ ว้าว แล้วก็สีช่องที่3โอ้ โชคเหมือนกันนะผมแต่ แบบเป็นตรงโคนของ ไอ้โชคนะผม โอ้ แต่หลักก็น่าจะเปลี่ยนแค่สีช่องหนึ่งก็พอนะ โอ้ เราจะมาเทสแบบ NPC ที่ขึ้นรถใหม่มาอีกครั้งนะครับผม อีกรอบหนึ่งนะฮะก็คือ NPC แบบกล่องกับแท็กซี่นะผมดูว่าจะเป็นยังไง ยกของอ๋อ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแล้วแบบ คนนั่งล่ะจะเป็นยังไง หาแป๊บนึง ก็ ลงมาอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมครับ แล้วก็แบบขับออกมานี่แบบจะไม่เห็นตัวผู้โดยสารนะครับผม ก็คือจะหายไปเลย นี่ยกเว้นเราจะกดยกเลิกแล้วผ่านของเควสนะครับผมมันถึงจะเห็นตัวผู้โดยสาร เดี๋ยวไปดูแนวกลางคืนบ้างนะครับผมว่าแบบ มันจะเปิดไฟอะไรยังไงนะฮะ ไปเลย มุมมองคนขับก็จะประมาณนี้ครับ นี่มองมุมต่ำ ก็ซ้ายขวาแล้วก็ รอบๆคัน เปิดไฟตรงไหนวะเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับผมโดยรวม ก็ควบคุมประมาณหนึ่งครับได้ประมาณหนึ่งก็ ถือว่าดีอยู่นะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม นี่สีดำโป๊ะ ถือว่าแปลกดีนะเป็นรถแปลกอีกคันหนึ่งที่แบบ เอาเข้ามาใหม่นะครับผม ก็หลักๆก็น่าจะประมาณนี้แหละครับผมไม่มีอะไรอีกแล้ว หัวไม่ทิ่มหัวไม่ปัก ก็โอเคอยู่ครับ